อ่ะทีนี้ลองมา run กันดูนะครับ run กันปุ๊บเนี่ย run พัวเข้าไปเนี่ย อ่ะ run ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาดูผลลัพธ์นะครับ ดูสองไฟล์เลยนะ ก็จะเห็นผลลัพธ์นะครับ ก็จะมี displacement มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร แล้วก็เนี่ย external force หน่วยเป็นนิวตัน นะครับ แล้วก็เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าแรงภายใน จะเห็นว่าแรงภายในเนี่ยหน่วยนิวตัน แล้วก็ไอ้ stress เป็นเมกะปาสคาลทำไมถึงเป็นเมกะปาสคาลเดี๋ยวดูก่อนตัวเลขสูตรอะไรต่างๆ เป็นยังไง อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดู ตอนนี้คุณดูก่อนเห็นว่าตัวเลขอ่ะมันจะมีตัวเลขหนึ่งเป็นลบตัวเลขหนึ่งเป็นบวก เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่า element ของคุณมันต้องอยู่ในสภาพสมดุลนะครับ ตัวเลขหนึ่งติดลบตัวเลขหนึ่งก็ต้องเป็นบวก เพราะว่าใน element เนี่ยมันไม่มีแรงภายนอกอะไรมาทำแล้วมันทำแค่ปลายทั้งสองนะครับ มันเป็น two force member จบเลย เพราะนั้นตัวเลขหนึ่งบวกตัวเลขหนึ่งก็ต้องติดลบแค่นั้น นะครับ ทีนี้มาดูว่า stress ทำไมถึงเป็นเมกะปาสคาลสูตรผมใส่อะไรไว้นี่สูตรผม เอา dot กันเลยตัว K dot กับ U อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอา K คูณกับ U นะK คูณกับ U แล้วหารด้วย A อีกทีหนึ่งก็ อย่าลืมนะครับว่าแรงออกมาเนี่ยมันเป็นหน่วยเป็นไอ้นี่ละแรงออกมาหน่วยเป็นนิวตันทีนี้ A ของเราเนี่ย A ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรครับ A ของเราเนี่ยมันหน่วยมันเป็นตารางมิลลิเมตรอะนะครับตารางมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นก็คือ ตารางมิลลิเมตรเนี่ยถ้าทำเป็นตารางเมตรมันจะเป็น 10 มันจะมี 10กำลัง6คูณมาไอ้10กำลังลบ6คูณมาด้วย แล้วพอทีเนี้ยคุณเหมือนกับคุณหาร 10กำลังลบ6พอตบกลับขึ้นไปเนี่ยตบกลับขึ้นไปมันก็จะกลายเป็น 10กำลัง6เพราะฉะนั้นหน่วยออกมาก็คือไอ้ตรงนี้เราละไว้ในใจเนี่ยนะครับละไว้ในใจเพราะคุณเห็นว่าผมไม่ได้ใส่ตัวเลขไว้ในสูตร ถ้ามันตบกลับขึ้นมามันก็เป็น 10กำลัง6แล้วถ้าเรา drop 10กำลัง6ทิ้งไปหน่วยออกมาก็ต้องเป็นเมกะนะครับเพราะนั้นมันเลยออกมาเป็นเมกะปาสคาลไปเลยนะครับตรงนี้ก็คือใส่เอา F ส่วน A หารกันตรงๆเนี้ยหน่วยเป็นเมกะปาสคาลไปเลย เพราะว่า A ของเราเนี่ยมีหน่วยเป็นตารางมิลลิเมตรครับ